เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นนะและตอนนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในคอนเซปต์ถ้าผีไม่มี fade นะครับผมทุกคนก็วันนี้ก็จะเป็นตัวละครของทางด้านของ HeartRocker เนาะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 4แล้วไม่รู้ว่าจะหาห้องเจอหรือเปล่านะ ผมก็นอนไม่หลับไงมาอัดคลิปซะเลยนะ อู้เราก็ใช้ห้องเวลาหาห้องประมาณไม่นานนะ <laughs> เดี๋ยวหาห้องประมาณไม่นานนี่คืออะไรวะโอเคก็ได้ห้องมาประมาณ5 นาทีได้อะ ไม่ถึงนะหรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะนะ โอเคโดย
Okay.
perk ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น perk basic เลยนะดูพลังกายกับ Poltergeist เพิ่มเติมคือเราจะไม่ fade นะครับผมทุกคน
Wow.
ก็ใช้ อะไรอะจักรยานในการรับชมเหรอไม่น่าใช่นะ ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรเล่นนะตอนนี้คือแบบผมก็น่าจะหัวร้อนอะเพราะว่า HeartRocker ถ้า มันไม่มี fade จะเล่นยังไงวะถามจริง นะ แบบคิดสภาพถ้าผมได้ตึกเองอะแล้วแบบเจอโดนหลุมอะโดดเอาอะแล้วผม fade ไม่ได้อะผมจะทำไงอะ open beta ที่จะมาในวันที่5 พฤษภาเนี่ยก็ ผีน่าจะโดดหลุมตามเซอร์ได้ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ จะมีอะไรนะ เซอร์จะไม่มี stamina แล้วผมก็ยังงงเลยแบบ อย่างนี้เซอร์นี่วิ่งแบบโอ้โห นิพานี่วิ่งแบบไม่ไหวนะน่าจะเหนื่อยอ่ะจริงๆนิพามันคงสบายอ่ะ พูดถึงนิพาก็ไล่นิพาก่อนเลยนะ โอเค ผมต้องไล่ดอนไว้อ่ะ ผมไม่อันนี้นะ โอเคดอนมี super landing 1 perk ครับผมที่เรา จับได้ตอนนี้ ผมจะไล่ดอนให้สุดก่อนเลยนะเพราะว่าพี่แกน่าจะโหดอยู่ โอเคแผลแรกมาอย่างนี้น่าจะดีอยู่นะ ถือว่าเปิดเกมมาได้สวยครับผม เฮ้ยยังไง ยังไง ไปเถอะ โอเค มุดท่อไปแล้วนะเดี๋ยวผมเปิด Poltergeist ก่อน ขอแผนหนึ่งได้ไหมไม่น่าได้
พูดไปก่อน
โอ้มีอะดรีนาลีนนะ มีอะดรีนาลีนกับsuper landing นะดอน เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เรานี่เขาไม่ได้เราเฟดไม่ได้เราก็ต้องรีบไปนะภายใน10 วิทุกคน เดี๋ยวนะเมื่อดอนมันไม่มีเสียงร้องตอนโดดอ่ะแล้วมัน landing ได้ไงวะ ผมงงเนี่ยช็อตนี้นะ งงเป็นไก่ตาแตกกันเลยเดียวนะ โอเคไม่น่าจะได้ฉีดหรือเปล่าวะ ผมไม่เห็นเอฟเฟกต์อ่ะ ผมชาร์จบัตรตีก่อนนะ ดอนอยู่ซ้ายมือผมเนี่ย จะไม่สนใจใครเลยนะ โอเคไม่ต้องฉีดหรอกจริง เนี่ยทุกคนแบบเราต้องใช้ความใจเย็นสูงไงแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่หัวร้อนไง มันยังชิวๆได้นะทุกคนโอเคแล้วก็ชิวไปก่อน แต่ถ้าณดอนเกิดมาเราต้องใส่ปากณดอนนะครับผมเพราะว่าณดอนเนี่ยน่าจะโหดน่าดู
แบบลงน้ำหนัก
นี่เจอว่าเจนะ
ลงไปที่ ใจมันจะบาดจิบ
โอเค เราโซนได้2ดวงวิญญาณนะ <laughs> ในเมื่อเราเฟดไม่ได้เราก็โซนวิญญาณไปเลยดิครับรออะไร
Okay.
แต่พิธีคอนเซ็ปต์ได้แค่หนึ่งแท่หนึ่งนะดีๆเราว่าเราน่าจะโซนวิญญาณณดอนก่อนแล้วเราผมจะไปไล่คนต่อนะ เดี๋ยวถ้ามีคนจะบาวิญญาณแล้วค่อยว่ากันนะ โอเคเราจะไม่โซนอะไรมากขนาดนั้นนะ ผมไม่เคยโซนศัตรูขนาดนี้มาก่อนนะ โอเค ตีก่อน ขอหนึ่งแผลนะจ๊ะออฟจ๋า ตอนนี้วิญญาณณดอนถูกหยิบไปแล้วตอนแรกก่อนที่พาหยิบไป แล้วก็ อย่ากวนตีนไม่เอาอย่านะอย่าชุบแล้วขอร้องเลยเอ้ยทำไมเดินไม่ได้ นิพพานไปแล้วนะ โดยสันนิษฐานแล้วว่านิพพานแล้วจะวิ่งไปนั่นไง โอเคมันลงไปชั้นหนึ่งแล้ว ผมก็จะตามไปนะ คือวิญญาณเจนไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเป็นณดอนนี่นะคือผมไม่ยอมนะ จริงๆผมไม่ยอม ยอมไม่ได้นะ เราได้หนึ่งแผลก่อนนะเมื่อกี้ ต้องบีบให้เขามุดท่อแล้วแหละ วิ่งวนอยู่อย่างนี้ผมตาลายนะตอนนี้ มันเริ่มดึกแล้วมันไม่ได้ดึกมันเช้าแล้วด้วย โอเคเดินเข้าไปครับ เดินขู่ไปก่อนให้น้องวิ่งให้น้องวิ่งสุดนะน้องน่าจะวิ่งออกไปแล้ว โอเค น้องดื่มน้ำทันนะ ลองลิฟต์ไหม ลองลิฟต์งี้เราก็วิ่งไปหาวิญญาณได้ต่อนะ โอเคเขาน่าจะหยิบวิญญาณได้ ก็ใช้ความใจเย็นนะทุกคน ใช้ความเร็วด้วยใช้ความเร็วด้วยตอนนี้บอกเลยวิ่งก็เร็ว วิ่งก็เร็วเกิน เดินไปก่อนนะตอนนี้เก็บสแต็กบัตรลัดก่อนก็ได้ ระหว่างนี้ก็คือวนแล้วแบบปวดหัวไหม คนดูก็ปวดหัวผมก็ปวดหัวต้องทำแตกครับผมจังหวะนี้ มันยังไงสิโอเคต้อง ทิ้งไปเลยนะ มันคนนี้ตั้งนานแล้วนะวิญญาณนดอนอ่ะ ยังไง
หวดไปเลยโว้
ผมฝากให้ออฟแผนหนึ่งนะหรือว่าเป็นของขวัญ
ย
เฮ้ยจะไปหยิบไปเนี่ยอย่านะผมห่วงนะ ของผมนะวิญญาณอ่ะ ถ้าหยิบก็คือนั่นแหละ ตอนนี้เราก็เล่นกันนิพาอยู่ในบ้านในห้องนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าลิฟต์ไอ้นี่มันมาแล้วว่าโอ่งอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ไม่หลงเองนะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ ผมโซนจัดนะผมโซนจ๋านะผมโซนจ๋าแล้วตอนเนี้ย คือลิฟต์ใหญ่เขาใช้แล้วด้วยแหละ มันเลยเล่นได้ไง5 วิไม่เป็นไร น่าจะไล่ได้สุดเลย
ตบไปที
โอเควิญญาณดับไปแล้วโอเคได้อยู่ สวยสวยสวยตอนเนี้ย
ตีแล้ว
คือมันดีตรงที่พี่ดีเขาเซ็ตช้าเลยแหละผมเลยกล้าโซนขนาดนั้นอะโซนจ๋าเลยไง คือผมจะไม่เฟดไงทุกคนมันก็ยากต่อการที่แบบ เราต้องมาทำอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมว่ามันน่าจะยากกับการอุ๊ยเจอนิพาแล้ว มันยากตรงที่เราต้อง เก็บยังไงเนี่ยแหละ แบบสมมติว่าเหลือเตอร์คนสุดท้ายอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาแอบตู้คือผมตายนะ ผมน่าจะตกเหวเลยแหละ โอเคนิพาวันฮิตนะ จุบออฟแล้วหรือเปล่าน่ะ ผมว่าเขาน่าจะจุบออฟแล้วอ่ะตรงด้านชั้น3นั่นแหละ ห้องชุบมันจะมีตรงนั้นอ่ะกับตรงเนี้ย โอเคยังไม่ได้ชุบนะ
มันยังไง
ถ้าอย่างเงี้ยผมต้องหาวิญญาณผมต้องหานิพาให้เจอแล้วผมก็ต้องฆ่าเขาให้ได้อ่ะไม่งั้น ชิบหายอ่ะ โอเคตอนนี้คือผมต้องหานิพาให้เจอแล้วโอเคผมเจอแล้ว โดดตายเฮียผมงงเลยนะตอนนี้มันไม่ได้อยู่ใน ที่คาดเดา <laughs> โดดตายเฉยเลยเฮีย น่าจะกินตั้นจัดนะ โอเคก็ถ้าพูดมากขอไปด้วยทุกคนคือแบบ รู้สึกดีดอะอยู่ๆก็อยากพูดอะนะ เนี่ย โอเคก็ตาแรกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ ถือว่าเป็นการเปิด คลิปได้ดีเลยโอเคเดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งแมตช์กันแล้วก็ปิดคลิป อะไรครับผมแล้วก็ได้ห้องอีกห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาเดียวเองนะทุกคน สวยโลน ไป ลุยกันเลยครับผมกับ HeartRocker ไม่มีเฟส ดูได้จะได้ด่านดีๆไหมคือเมื่อกี้ด่านก็ค่อนข้างโอเคนะแต่ถ้าไปตึกเอนี่ผมแบบ ผมต้องกั้นหายใจเล่นเลยอ่ะดีแม่ง ปวดจะปวดนะ อุ้ยแล้วได้ตึก B สองรอบติดเลยนี่ วัดซ่าน โอเคเลยทุกคนก็ได้ตึก B นะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ ดีพอสมควรเลยไป ไม่พูดมากนะขึ้นไปถึงก็ใส่เลยแล้วกัน มีคนอยู่ในห้องตันนั่นก็คือบักดอนแล้วผมก็จะเก็บดอนคนแรกเหมือนเมื่อกี้
น้ำหนักมันเข้าไป
อ่านน้ำหนักเข้าไปนะผม กูผมจะไม่สนใจอะไรเลยนอกจากดอนนะตอนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ
นี่
เอา อุ้ยนวัลโลหะจากติมครับผมเมื่อกี้ สนับสนุนมาแต่ว่า <laughs> ไม่โดนนะ เรียบร้อยตายไหมต้นทานแตกนะติมเอ้ยไอ้
นี่มันยังไงสิ
ดอนนั้นดอนต้นทานแตกนะตอนเนี้ย ผมบอกเลย อุ้ยเขายังมีอารมณ์หาของอีกแล้วเนี่ย โอเค นาดอนอยู่ข้างล่างนะแต่ผมจะลงไปเก็บนาดอนก่อน ไปไหนวะ อ้าว นาดอนหาย ถ้านาดอนหายอย่างงี้ชิบหายแน่นอนนะ โอเคไม่อยู่ด้วยแสดงว่านาดอนเราไปแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากอะ เป็นที่ไม่มีเฟกก็คงต้องโซนพิธีหน่อยนะเพื่อดึงดูด <coughs> ผมเป็นอะไรเนี่ย
เต็มปากตีแล้ว
ไม่เป็นไร อย่างน้อยแค่รู้ว่านาดอนโดนทานแตกอะนะ
ไป
เรามาไล่ออฟกัน
เมื่อกี้แค่
เมื่อกี้เราฟาดพลาดนะ ถ้าเราฟาดโดนนี่ น่าจะมีเหลืองนะมีเหลืองแน่นอนนะ ไว้ เรียบร้อย
ลงไปที่ช่างมันเถอะ
ผมฟาดเลยนะยังไงเขาก็โดดเขาก็ตายอยู่ดีผมก็เลยแบบตีให้เขาไง <coughs> อุ๊ย โอเคมา เรามาต่อกันที่ ติมเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมอยากหาดอนมากเลยแต่ผมไม่รู้ว่าดอนอยู่ไหนอ่ะ อันนี้คือประเด็น ปัจจัยหลักตอนนี้คือผมหาดอนไม่เจอเว้ย ผมคิดถึงดอนเหลือเกิน อ้าว
โอ้ยไม่เจ็บ
มานั่งพันสายติดอะไรตรงนี้ ผมก็ฟาดเลยนะแล้วออฟตื่นแล้วด้วย ออฟตายชั้น3แล้วผมก็จะลงไปหาออฟชั้น3แต่เมื่อกี้มันเห็น survivor ตรงนี้นะ นั่นไง ป้าเจน
ใส่มันจักบาทสิบ่
มันฮิตถ้าไม่มีต้นทานโอเคปล่อยไปก่อน เรายังไม่เสียเวลาตรงเดินไปนะ เราจะหาออฟก่อนอ่ะตอนนี้ผมต้องหาออฟก่อนอ่ะ เราหาออฟไม่เจอนะ เฮ้ยเจอแล้ว
ไปตายซะ โอ้โห
โอเค
ใส่มันจักบาทสิบ่
ต้องกรีดอัดหูไหมนะไม่ต้องหรอกมั้งผมว่า เข้าตู้ก็ตายแล้ว ตายไหนกรีดเข้าตู้แล้วครับทุกคนบอกได้เลย แหมแลดูมันหน้าจัง โอเคตอนนี้พี่ดอนเกิดแล้วนะ วิธีแรกเสร็จครับผม
โอ้ ไม่เจ็บ หลงมั้ง
โอเคผมเจอเจนนะ
หน่อยโว้ย
แล้วผมจะเก็บเจนไว้ที่หลังนะเพราะว่า ถ้าผมหาเติมไม่เจออ่ะแล้วผมฆ่าเจนก่อนเนี่ย มันจะต้องแบบเจนเกิดเองแน่นอนอ่ะ ตัดน้ำมนต์ใส่ผมนะ โอเค เจนได้ยาแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกแค่3ฮิตเราไม่ตีอยู่แล้วไง3ฮิตแต่ละเจนอุ๊ย เอาแล้วเปิดตึกเหรอนะดอน step นี้มันเก่าแล้ว
มันยังไง
step นี้มันเก่าแล้วนะดอนนะดอนคือยอมแล้วแหละ ขอโทษนะ ตรงนี้ไม่มี survivor อยู่เลยนะผมดูแป๊บนึง โอเคผมเจอติมแล้ว
ว่าตรงนั้นมันเนียนล่ะ
แต่ไม่แน่นะในอนาคตอ่ะอาจจะมีแบบ skill ที่ทำให้แบบเราเห็นออร่าเซอร์ก็ได้นะสำหรับผีหลายๆตัวนะผมว่าตอนนี้คงยังหรอก ยังไม่ถึง Open Beta 2นะ รอยาวๆนะทุกคน ตอนนี้ป้าเจนต้องตรวจ2แท่นนะผมบอกเลย ยาก หรือเปล่าวะ แต่ถ้าผมไม่ใช้เฟสอย่างนี้มันก็ยากสำหรับผมเหมือนกันนะ โอเคเรื่อยๆทุกคนไม่เป็นไรชิวๆเราเป็นผีใจเย็น โอ้ยเดี๋ยวเลิกสายก่อนได้ไหม นั่นคือผมคือเซอร์ไม่มี landing อะแต่ทำไม ผมรู้สึกว่าแบบมันไม่มีเสียงร้องอะทุกคน get ป่ะผมไม่ได้ยินเสียงร้องผมได้ยินเสียงตุบอะแล้วแบบ แล้วทำไมผมไม่ ulti เลยวะ <laughs> งงกับตัวเองเหมือนกันแล้วตอนนี้ ทำอะไรลงไปเนี่ย โอเค ตะกีมไปก่อนตอนนี้ โอ้ยขอตีสักทีนึงเถอะไม่ไหวแล้ว วิ่งไวอะไรปานนั่น วิ่งไวจังเลยวิ่งไวจังเลยรอกูด้วย เฮ้ยเขาไม่ได้โดดอ่ะทุกคน มันหลอกผมอ่ะ โอเคเราต้องห้ามคลาดสายตากับเขานะตอนเนี้ย โดดไปยังวะก็โดดแล้วนี่ ก็โดดให้ขาหักไปเลยนะเพื่อนๆมาได้เวลาเอาจริงนะครับผมเมื่อกี้เราแค่ติดเล่น โอ้โหก็จะตีไม่โดนอีก เพราะว่าผมว่าก็น่าจะโดดตายแหละกูว่า โอเคเจนอยู่ห้องท่อนะ เฮ้ย เกินไปญาติโยม แป๊บนึงเอาใหม่มา เฮ้ยเกินไป โอ้โหตรงนี้ติดด้วยอ่ะผมโคตรชอบอ่ะ เกินไปเปล่า เฮียโคตรโหด คือผมยอมใจเขาเลยนะคนเนี้ย
เต็มหลังกันเลยทีเดียว
ผมยอมใจต่างประเทศจริงๆนะทุกคน เฮียคือแบบคิดสภาพนะถ้าเราไม่มีเป็ดจริงๆนี่น่าจะตายนะผมว่า คนจูเก่งๆนะแบบ แล้วคนที่แบบว่า ยังไงอะ คนที่ทำเซอร์หายไปบ่อยอะผมว่ายากอะจริงๆ โอเค แต่ว่าจบได้ก็โอเคอยู่แล้วมั้ง โอเคแหละ <laughs> ผมก็ไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นนะก็ นั่นแหละครับทุกคน Open Beta 2 นี้จะมาในวันที่ 5 พฤษภาคมแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อเกมนี้เนี่ยซื้อมาเล่นนะทุกคนเป็นเกมที่ดีนะเป็นเกมคนไทยนี่แหละสนับสนุนคนไทยได้กันเองนะทุกคนแล้วแบบว่า มันก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลานะ ทีมงานเขาก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลาคือแบบ อยากให้ลองมาเล่นดูก่อนอย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่ดีนะ สนุกนะทุกคน โอเคก็ นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ อีกประมาณ80กว่า sub เนี่ย89 sub มั้งผมก็จะ1,000 sub แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับตอนนี้ มีความสุขสุดๆก็ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย